ค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ ทุกท่านกำลังรอ น้ำทิพย์อยู่นะคะ ตอนนี้ก็น้องน้ำทิพย์ว่ายน้ำมาประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะคะ ก็กำลังสนุกสนานใหญ่ ว่ายไปด้วยก็ ไปด้วยเราก็ต้องทำความสะอาดไปด้วยควานดูแลตลอดนะคะตอนนี้ วันนี้น้องมีความสุขขึ้นมากยกแข้งยกขานะคะแล้วมีความเชื่อมั่น ขึ้นเยอะมากเลยนะคะจะสังเกตเห็นแล้วดวงตาเป็นประกายสดใส วิ่งขึ้นไปว่ายน้ำแล้วก็วิ่งขึ้นไปเก็บอาหารลงมาเป็นคนขี้หวงอาหารตัวเองอะนะคะแล้วก็ วิ่งไปเก็บอาหารเสร็จก็ เอาลงใส่ปากมาเต็มปากเลยค่ะแล้วก็ สต็อกอาหารแล้วก็ลงมากินในน้ำด้วยนะคะ แล้วก็เวลาอาหารตกก็เก็บกินหมดเลย แล้วก็ลงมาว่ายสักพักก็กลับขึ้นไปเก็บอาหารอีกแล้วก็ลงมากินอาหารก็กองไว้ตรงปากขอบสระนะคะ แต่วันนี้มีความรู้สึกว่าน้อง มีความสดชื่นมากนะคะแล้วก็ มีความสุขยกขาสี่ขานะคะเมื่อกี้โชว์ลีลา สี่ขาเลยค่ะ ก็คือนอนหงายแล้วก็ยกขาขึ้นชี้ฟ้านะคะน่ารักมากนะคะ ก็เลยอยากจะเดี๋ยวสักครู่คง น้องก็คง ทำอีกนะคะแต่ก็มุดเหมือนกับขุดอะไรอยู่ใต้ดินใต้สระนะคะ วันนี้น้ำทิพย์ รู้สึกว่าจะสดใสกว่าทุกวันนะคะจะสดใสเพิ่มขึ้นทุกวันเลยค่ะน้ำหนัก ก็เพิ่มขึ้นแล้วนะคะจะสังเกตเห็นผิวหนังมีน้ำมีนวลพรุ่งนี้เราจะพยายาม เอาบ่อโคลนมาให้น้องนะคะ เพื่อให้น้องได้อาบโคลนแต่ถ้าน้องอาบโคลนแล้วก็อาจจะไม่เห็นน้ำทิพย์ ในลุคสีดำนะคะจะเป็นสีแดงค่ะเพราะว่าที่นี่เรามีดินโคลนสีแดงนะคะขออนุญาต ภาคภาษาอังกฤษนิดหนึ่งนะคะสำหรับ คนที่ติดตามน้ำทิพย์จากทั่วโลกนะคะ Good afternoon to everyone. Now we have taken Namtip to the swimming pool again. She have swimming, I think, an hours before. I would like to update you everyone to witness that she have a really enjoy her time and so happy, and she just swim and lift four leg up into the air, which is she must more enjoy. After for the last couple of days she arrived, she really still aggressive and she still walk slow. But today she get to swimming and then walk back to pick up the food and then come back again and swim, stock her watermelon and cucumber in the trunk and eat during she's swimming. And she less fear to the chicken and she allowed them to stay around her. So, but she still Fear around, like from the other elephant come, sometimes she run away. So this is an update that is I would like to let you know her skin is now have more moisturizer in and she look nicer in the skin. So her weight for the last couple of days you can see already. We can see she put more body weight. So I hope that is she will get more improved. You can see how little cute she put the food on her trunk, and also she start to stock the food, cucumber and watermelon at her little tusk as well. This is very, very beautiful. She's still a little baby, and we are so happy, and also I so much in love with her as well, and wish that one day Famai and Tong A will visit after she quarantine. We will introduce her to the elephant in the same age of her, that then she can enjoy, play and run with them. So this is an update today. ค่ะก็น้องน้ำทิพย์ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะก็วิ่งกลับไปกินอาหาร แล้วก็สต็อกอาหารในบางทีก็เอาแตงโมนะคะแล้วเอาฟักทองเสียบเข้าไปที่งาเล็กๆของน้องแล้วก็วิ่งกลับลงมานะคะแล้วก็วันนี้มีเค้กด้วยนะคะมีคนสั่งเค้กให้น้องมีข้าวเห็นไหมเขาอิ่มแล้วเขาก็เอาข้าวมาถูตัวเดี๋ยวสักครู่ก็วิ่งเอาที่เป็นร่างกายที่เป็นอาหารวิ่งมาที่ในน้ำควานก็ต้องทำความสะอาดอีกค่ะเดี๋ยวอาทิตย์ที่วันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยค่ะเราก็จะมีการล้างนะคะวันอาทิตย์หรือวันจันทร์อาสาสมัครก็จะมาช่วยกันล้างสระให้น้องอีกครั้งหนึ่งน้ำที่อยู่ในตรงนี้เป็นน้ำที่เราเอามาจากแม่น้ำนะคะจะคือแม่น้ำสีอะไรน้ำก็จะเป็นสีอย่างนั้นนะคะเพราะว่าในช่วงหน้าแล้งเนี่ยแม่น้ำก็จะเป็นลักษณะสีแบบนี้ค่ะต้องทำความสะอาดทุกวันค่ะเวลาน้องลงไปหรือใบไม้แห้งลงมาเราก็ต้องทำความสะอาดนะคะน้ำทิพย์ผ่อนคลายขึ้นเยอะมากค่ะแล้วก็ดูหน้าตาสดใสดวงตามีแววสดใสแล้วก็วันนี้ก็มีคุณยายช้างทั้งหลายก็มายืนดูให้กำลังใจน้องแต่เนื่องจากน้องยังอยู่ในข้อกักกันสัตว์นะคะเราก็ยังให้ควานเขากั้นคุณยายออกไปนะคะแต่อย่างน้อยนะคะน้องก็พยายามนะเวลาเรากันคุณยายช้างทั้งหลายออกไปน้องก็พยายามโหยหาแล้วก็ใช้งวงพยายามตามหาคุณยายนะคะก็รอให้น้องผ่านจากการกักโรคนะคะเราจะพา น้องฟ้าใหม่น้องธงอีน้องเจนนี่นะคะซึ่งเป็นช้างในวัยเดียวกัน มาเยี่ยมเยียนน้องน้ำทิพย์นะคะเพื่อที่จะให้เขาได้รู้จักกันอย่างน้อยเราคิดว่าวันหนึ่งอยากเห็นน้องน้ำทิพย์ได้วิ่งออกไปสนามแล้วก็ไปอยู่ในกับช้างในวัยเดียวกันนะคะแล้วก็ได้ไปเล่นอาบโคลน เหมือนกับช้างเชือกอื่นๆนะคะก็อันวันนี้ก็อัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะฝาก ความคิดถึงกับทุกๆท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามน้องน้ำทิพย์นะคะต้องขอโทษเมื่อวานไม่ได้ อัปเดตนะคะ วิดีโอวันนี้เราก็ไลฟ์ให้ท่านได้ทุกท่านได้ทราบแล้วนะคะ ก็แม่ๆทั้งหลายก็เรียกร้องมาเดี๋ยวจะเอา ไก่ตุ้ยนะคะเพื่อนของน้ำทิพย์ซึ่งเป็นไก่ขาพิการที่เราช่วยมาแล้วก็ปล่อยเขาเป็นอิสระที่นี่จะมีเราจะช่วยเหลือสัตว์มาหลายชนิดแต่ไก่ก็จะมานอนอยู่แถวนี้ฮะจะได้ยินเสียงไก่เขา ไก่ที่เขา ขันอยู่นะคะแล้วก็เขาก็จะมาเวลาน้ำทิพย์เข้านอนเขาจะทิ้งเศษอาหารไว้ไก่ก็จะมากินนะคะมากินกันตรงนี้นะก็จะนอนอยู่กับในใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามน้องน้ำทิพย์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ